ปรุงเลย
โอ้ยดืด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 กี่ตัวรวมทั้งหมดเนี่ย
10 โลแล้วมั้ง
เยอะ เมื่อกี้ไปหมองใด
ใส่แย้ลงไป ไข่ใส่ทีหลังอะ
มันจะแตก
เดี๋ยวมันจะแตก ผัดให้แห้งนะแล้วค่อยเติมน้ำ
แม่น
ใส่เครื่องปรุง น้ำมันหอยขี้ริ้ว ผงนัวเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
อยู่นำกันมาแล้ว
หมดแล้ว ผัดให้เข้ากัน กลิ่นหอมแล้ว ทานค่ะ กลิ่นเริ่มหอมแล้ว
เริ่มหอมแล้ว ว่าเราเติมน้ำเลยบ่ได้มันสิคาว ข้าว
ต้องรอให้แห้ง
รอแห้งก่อน
เติมน้ำเข้าไป
เริ่มปวดแล้วก็ลงไป
เดือดแล้ว เริ่มน้ำเดือดก็ใส่ลงไป ผัดอีกรอบก็ใส่ผักแค่
เนี่ยนี่เราใส่ผัก ปรุงรสตามใจชอบ แต่บางคนก็มักซดน้ำเด้เราเอาแบบน้ำหลายๆก็ได้
อืม
น้ำแบบเยอะๆก็นี่ก็ได้ ใส่ขึ้นมาก็ได้
เนี่ย เตาถ่าน
สมมุติจบคลิปจบคลิป
จบคลิปใส่ผักลงไป ปึ๊บ ใส่พริกดู
จบคลิป
โอเค